ช่วงนี้นะคะทางโคราชเขา สนับสนุนให้ผู้นำบุญเรา มาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะหลวงพี่มหาวีรวัฒน์ตอนนี้อยากให้ชาวโคราชได้พักใจกันเยอะๆเผื่อ รับงานหน้าที่ที่จะถึงงานใหญ่ที่จะมาถึงนะคะก็อยากให้พวกเรามาหล่อหลอมรวมใจกันว่าอย่างไรว่าตามกันนะคะก็เลยได้ขึ้นมาคราวนี้มาตั้ง50กว่าคนนะคะพอมาถึงนะคะเพราะนานแล้วไม่ได้มาที่นี่ประมาณสัก 8-9 ปีได้แล้วค่ะโอ้โหตอนนี้ต้นไม้โตมากแล้วเรามาเมื่อก่อนต้นไม้ยังไม่โตขนาดนี้นะคะตอนนี้เป็นป่าดงทึบ แล้วก็อากาศร่มรื่นดีมากเลยค่ะนั่งสมาธิไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะพอมาถึงบรรยากาศมันเหมาะสำหรับให้เรานั่งสมาธิโดยเฉพาะเลยค่ะมาที่นี่พี่จะนึกถึงต้นไม้บางต้นนะที่พี่มองแล้วพี่สดชื่นพอใจสดชื่นแล้วมันก็จะนิ่งนั่งแป๊บเดียวค่ะใจเราก็จะนิ่งรวมกันได้เร็วมากค่ะนั่งสมาธิก็สบายสบายนะคะก็คือไม่เครียดพอนั่งไม่นานมันก็นิ่งแล้วค่ะก็ มีความสุขดีค่ะ
รอบนี้ได้มีโอกาสครับล็อกบุญพอดีได้มารุ่น 510 ครับพอมาแล้วก็รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกๆเลยที่ได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้นั่งสมาธิเป็นนะครับก็ได้ฝึกจากที่นี่ตั้งแต่10กว่าขวบเลยพอมาในครั้งนี้ก็รู้สึกว่า คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยได้มาฝึกสมาธิได้มาเจอพระอาจารย์นะครับก็เริ่มต้นก็ปรับกายปรับใจก่อนครับผมก็ค่อยๆเอาใจจรดไปที่ศูนย์กลางกายครับใจก็รวมก็นิ่งดีครับผมก็รู้สึกได้อารมณ์เบาสบายแล้วก็มีความสุขในบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าตัวขยายรู้สึกว่าเหมือนมีองค์พระผุดออกมา บ้างนะครับในบางครั้งครับที่ใจเรานิ่งมากๆนะครับก็รู้สึกว่าเรามีความสุขครับผม การท่องเที่ยวครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอากาศเปลี่ยน location เปลี่ยนผู้คน เวลาเราไปแล้วก็ได้รู้สึกว่าเราเพลิดเพลินได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่ว่าพอกลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับต้องมาพักผ่อนอีกอย่างเงี้ยที่เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าเราได้รู้สึกมีความใช้คำว่าอิ่มใจก็แล้วกันกลับไปเรารู้สึกว่าเติมเต็มเรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองได้ไม่ต้องเรียกว่า ไปแสวงหาอะไรมากแตกต่างกับการไปเที่ยวไปเที่ยวเหมือนกับว่าเราเอาร่างกายเราครับไปพักข้างนอกให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ มีแรงกลับมาทำงานแต่มาที่นี่คือเหมือนเราได้มาพักใจแล้วกันมาที่นี่เหมือนเราได้มาพักใจให้ใจเราได้นิ่งก็เป็นคนละแบบกันมีความสุขคนละแบบครับผม
ก็ขอเชิญชวนนะคะท่านที่ไม่เคยมา ที่พนาวัฒน์เลยอยากจะเชิญชวนให้มาดูว่าบรรยากาศที่นี่เหมาะกับการทำสมาธิมาก ถ้าใครมาแล้วจะติดใจไม่รู้ลืมเลยนะคะแล้วท่านใดที่มาแล้วก็อยากให้กลับมาอีกกลับมาดูซิว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิมเมื่อ 8-9 ปีก่อนของเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แบบจัดกลุ่มมาเหมือนโคราชเลยค่ะ50 กว่าคนหรือว่ามารถคันหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะมากันเยอะๆค่ะมามีความสุขเหมือนพี่แต๋วนะคะ
จริงๆเวลาทุกคนมีครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรยังไงดังนั้นเนี่ยเรามีเวลาแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าเราจะให้เวลากับอะไรการมาที่นี่คือการให้เวลากับตัวเราเองจริงๆเลยคนเดียวเลยที่เราจะมาค้นหาตัวเองมาดูใจตัวเองว่าตอนนี้ใจเราเป็นยังไงเรามาขัดเกลาตัวเองมาทำให้ใจเราเป็นสุขก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วลองหาเวลาดูดีกว่าถ้าเราชอบอะไรรักอะไรเราจะให้เวลากับสิ่งนั้นเสมอตั้งแต่ทำงานมาปีนี้ก็ได้ปฏิบัติธรรมมากที่สุดเลยรอบนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วของปีนี้ก็เรียกว่าอยู่ที่ว่าเราตั้งใจดีกว่าถ้าเราตั้งใจว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรให้ความสำคัญกับตัวเองมากเลยตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะพาตัวเองมาปฏิบัติธรรมมาทำใจหยุดใจนิ่งเพื่อเติมกำลังใจให้กับตัวเองเติมบุญเติมบารมีให้กับตัวเองที่นี่ครับ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่ง ที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้
ปีนี้ก็โครงการ 30,000 วัดเนี่ยนะครับเรียกว่าพอได้ยินข่าวก็โอ้โหเกือบหมดประเทศไทยแล้วนะครับตื่นเต้นมากครับยังไงเนี่ยต้องบอกว่าก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าพอหลวงพ่อเพิ่มจำนวนวัดเพิ่มเป้าตัวเราเองก็ต้องกลับมาคิดครับว่าหลวงพ่อเพิ่มเป้าละตัวเราเองจะเพิ่มตามหลวงพ่อได้ไงบ้างพระเดชพระคุณเนี่ยท่านมีโครงการดีๆมาให้เราในตลอดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยพอได้ยินได้ฟังก็จะต้องกลับมาดูตัวเราเองครับว่าเราจะเพิ่มกำลังกายกำลังใจกำลังทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ด้วยอย่างเงี้ยที่จะตามท่านไปยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยังไงก็จะต้องทำให้สำเร็จแล้วก็จะต้องไปเป็นประธานให้กับท่านในวัดที่ท่านจัดให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผม
ดีนะคะ เพราะว่าพ่อน่ะหาแต่บุญใหญ่ ๆ ให้พวกเรา แบบเราจะทอดกฐินทีนึง ปีนึงอย่างมากก็ได้แค่วัดเดียวนะคะ ตอนนี้พ่ออุตส่าห์หาบุญให้เราปีนึงได้ตั้ง 30,000 วัด เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะอย่าพลาดนะคะ พลาดงานนี้ต้อง กี่ปีอะ30,000 ปี 30,000 <laughs> ปีนะคะถึงจะได้ครบ เพราะฉะนั้นเรามาแค่ปีนี้ปีเดียวนะ 30,000 วัดที่พ่อสรรหาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องดีใจกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆที่หาบุญให้ลูกอย่างดีที่สุดเลย ก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ลูกได้บุญเยอะๆเจ้าค่ะ คิดถึงหลวงพ่อที่สุดค่ะ
น้องแบงก์ก็อยาก กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่เมตตามาโดยตลอดให้บุญดีๆมาให้ลูกได้มีโอกาสทำได้มีคำสอนที่มาให้ลูกได้เป็นคนดีก็ ไม่มีอะไรมากก็อยากจะขอ ถวายบุญทุกๆบุญที่น้องแบงค์ได้ทำมาให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หลวงพ่อ มีอายุยืนๆให้หลวงพ่อออกมานำพวกเรานั่งสมาธิไวๆครับผม